โอเคครับทุกคนกลับมาอีกแล้วนะครับผมกับคอนเทนต์ลุยโลก Glorious อี พี ที่สองนะครับผมซึ่ง อี พี นี้นะครับเรามี Glorious Dueler ถึง สอง คนในทีมเลยนะครับผมนั่นก็คือ เอ็ม ดี เจ รำจนหมาตายนะครับผมแล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็นเซียสตาเดสึนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเรามาดูจาก rank ใน top โลกแล้วนะครับผมคุณเซียสตาเดสึเนี่ยเขาก็อยู่ที่อันดับที่ สิบแปด นะครับผมแล้วก็ เอ็ม ดี เจ จะอยู่ที่อันดับที่ สี่สิบแปด นั่นเองนะครับผมวันนี้ผมจะให้เขาพาไปชมโลกของ Glorious Dueler กันนะครับผมว่าวันนี้เราจะได้เจอกับอะไรกันบ้างนะครับผมจะเจอนักแข่งหรือเปล่านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะล็อกเป็นตำแหน่งเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็คือเอาทุกตำแหน่งครับเหมือนคลิปที่แล้วเลยนะฮะไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมอยากรู้จริงๆว่าวันนี้จะเจออะไรกันบ้างและถ้าทุกคนสงสัยนะครับผมว่าทำไมผมถึงไม่เล่นไอดีตัวเองนะครับผมเพราะว่าผมไม่อยากให้คนอื่นเขารู้ครับว่าคนในทีมเนี่ยคือกิตงายนะครับผมรวมถึงฝั่งตรงข้ามด้วยไม่งั้นแบบเวลาเราเล่นไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วแบบเขาไม่กล้าด่านะครับผมเราอยากได้แบบคอมเมนต์แบบเน้นๆน้ำๆเนื้อๆแบบจริงจังนะครับผมไม่ต้องมีความเกรงใจนะครับผมและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยคือถ้าเขารู้ว่าเป็นกิตงายฝั่งตรงข้ามมันจะกระทืบผมเป็นพิเศษนะครับผมนี่ก็เป็นเหตุผลนะครับผมว่าทำไมผมถึงไม่เล่นไอดีตัวเองนะครับจริงๆมี Glorious สองคนนี่น่าจะหาห้องนานมากนะปกติอย่างคลิปที่แล้วเรามี Glorious หนึ่งคนใช่ไหมแล้วก็ซูอีกสองคนอาจจะช่วยในเรื่องของการดึงแรงได้นะครับผมแต่ว่า Glorious สองคนนี่เจอห้องกี่นาทีครับเนี่ย <laughs> เอ้ยหาห้องสามนาทีครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ดีนะ ไม่เวอร์นะครับผม ระบบได้เลือกเลน Abyssal Dragon ให้กับคุณครับอ้าคลิปที่เราได้เล่น Mage คลิปนี้เราได้เล่น Carry ครับผมเราเจอกับใครบ้างครับเนี่ยแอร์แลนที่เป็นแท้งอยู่แล้วแล้วก็ข้างบนเป็น main mage อยู่แล้วนะครับผมเปิดลำโพงไว้นะครับแต่ว่าเราก็จะไม่ call ทีมนะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวเสียงเราไปรบกวนเขาไงผมว่า hayate เป็นตัวที่ดีนะมันเอามาฆ่าเซเนียลกับฟอร์เรนได้ แต่ van ก็โหด แต่ผมว่าฮายาดีสุด ไม่ฮายาก็ van ครับแต่เพื่อนๆคิดว่าไงก็สามารถคอมเมนต์คลิปนี้ได้นะครับผมแต่ผมคิดว่าตัวที่ดีที่สุดคือฮายากับ van ครับในเกมนี้ ผมว่าฮายา โหแล้วเจอเพนเหรอเนี่ย ไปดูกันนะครับว่าเราจะเจออะไรบ้างนะผมจะเจอนักคงนักแข่งหรือเปล่านะครับแต่ว่าเวลานี้เขาน่าจะซ้อมทีมกันนะผมไม่น่าเจอนักแข่งหรอกอืมเจอใครบ้างครับเนี่ยแต่ว่าที่แน่ๆคือเรามี Glorious สามคนอยู่ในทีมนะทุกคนหยานสี่สิบแปดอิฟเน็ตยี่สิบสองอ้อยสิบแปดนะครับผมฝั่งตรงข้ามนี้ก็ต้องมี Glorious เหมือนกันนะเออผมว่าต้องมีอ่ะไม่งั้นทีมเราได้เปรียบเกินรอบที่แล้วก็เจออันดับหนึ่งแต่ว่าแบบไม่รู้เลยนะครับว่าเจออันดับหนึ่งจนมาดูประวัติหน้ารวมแรงโลกนะผมก็เลยเห็นว่าอ้าวอันดับหนึ่งเจอกับอันดับสองนี่หว่า ไม่งั้นในจับภาพให้ได้เยอะกว่านี้เยอะเลยนะครับผมไปเริ่มเกมมาก็รีบเข้าเล่นเลยครับผมสลิมเซเนียล ถ้าเล่นดีๆก็ไม่น่าจะแพ้นะอุ้ยตรงกลางซัดกันเร็วจัด ดุดันดุดันจริงๆเอาสลิมอยู่นี่นี่หว่า เฮ้ยผมได้ fairy ก่อนนะเนี่ยเอาเขาอัพหนึ่งมาผมก็ไล่เลยดีครับ ได้ไปหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม ทีมตัวนี้ ให้มันตายก่อนก็ได้ครับ carry เขาจะได้จนผมอาจจะต้องรับหอกด้วยนี่รับไปเลย นี่วิธีเล่น carry นะครับผมโอ้โหมาเขาได้อยู่ดีวะไม่เป็นไร ร่างนี้น่าจะดวลหนึ่งหนึ่งกันยาวๆนะให้ผมเดา แบบต่างคนต่างแบบเล่นอะไม่มีใครมาช่วย อืมอืม อืม เจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บกว่าผม สำหรับผมผมว่าผมน่าจะได้เปรียบนะ แต่เงินนำแค่สามสิบบาทนะครับผม จบไหนไม่เห็นเหมือนกันแฮะล่างโอเคจัดไป ไว้หนซัดก่อนละปั๊บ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  วิโอ้สวย ได้ครึ่งหลอดนะเนี่ย เมื่อกี้เพียนมันอันติออกเหรอ ไม่ <laughs> ใช่มั้ง โอเคครับเคลียร์ล่างไว้แล้วรอเล่นมังกรแล้วกันนะครับ ป่าเป็นเพนนะผม แรงกอเลียสก็ยังเล่นเพนกันนะ เออเมนเพนแหละมั้งชื่อยังเพนเลยว่าเพนเม็ดส้ม ผมไม่ยังไงก็เพนเม็ดส้ม แม่งชื่อขนาดนี้ถ้ารัดได้นี่เท่เลยนะเนี่ย ไม่ได้หรอก โอ้มันบินใส่ต้นไม้ต้นไม้ไม่สี่เลยตายครับ ไม่ได้ตี dark ด้วยแต่ได้ฟอร์เรนแล้วก็ได้ red buff นะครับผมผมอาจจะต้องเคลียร์ล่างไว้แล้วก็ไปดึง red buff ออก skin นี่มองยากเลยโอ้โหแม่งเซเนียลเพนวะ ลำเลย โจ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 อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอเค แม่งมันก็ครบเหมือนกัน ผมน่าจะเย็นๆไม่รีบลำนะ แต่ก็สวยหนึ่งแลกสาม carry นำผมสี่ร้อยนะผมแต่ว่าเขาได้หนึ่ง kill เลยแหละก็ไม่แปลกที่เงินเขาจะนำเยอะ แต่ก็เรื่อยๆครับ late game ผมว่าตัวเรา น่าจะได้เปรียบกว่าเรามีอย่าง แต่เขามีเซเนียลฟอร์เรน เฮ้ยตายนะเนี่ย สวย ต่อไปละตายนะเนี่ย สวย อย่างนี้รวยเลย ยาน โอเค เพียนอยู่นะครับผม tulen ห้าศูนย์ศาสตร์อย่างตึงโอ้ โหดจังอะ สวยครับ มาเดมีต้นไม้เว้ยต้นไม้ของพ่อต้นไม้ของพ่อจะช่วยลูกได้หรือไม่ตรงกลางโอ้โหมันบินโอ้ยมันช่ำจัดเลย zata อบหลบอีก ไม่มีนี่ด้วยนะ โอเคตาย ขายครับขายต่อขายต่อแค่แค่นี้แหละข้างบนอาจจะแตก แต่ยานไปแล้วไม่แตกหรอกมั้ง ผมมันคัดโหดสัตว์เลยวะฟอร์เรน เฮ้ยคุณจะทำเมนหยานแบบนั้นไม่ได้นะคุณฟอร์เรนคุณจะตึงกันไปแล้วผมว่าผมตัดเลสได้เลยครับช็อตนี้แล้วผมก็เล่นคนเดียวยาวๆเอารวยอะล่างก็ต้องเคลียร์นะครับ ไหมเอาไหมเอาไหมเพียนอะ สวย ลำเลย ขัดสวยจัด ผมเคลียร์เวฟครับแล้วก็เดี๋ยวไปตีก่อน เฮลก้าเอ็ดเลยช็อตนี้ถ้าเฮลก้าเอ็ดปุ๊บเซเนียลเล่นยากเลยครับ ฟอร์เรนด้วย อีกอย่างสลิมมันไอ้นี่ ไม่ได้รวยขนาดนั้นนะผมว่าถ้าเรารีบออกเฮลก้าเอ็ดมาค่อนข้างดี ที่สำคัญมันมี zata เราจะได้มี max เอช พี เพิ่มขึ้นซะหน่อย จะได้ไม่ตายง่ายเซเนียลอยู่ล่างผมเห็นละตัวเดียวเดียวมั้งนั่น โอเคผมพยายามแตะป้อมนะครับ แต่น่าจะได้แค่นี้นะ พอเล่นมาชิงคลิป ไปไปครึ่งหลอดครับผมเล่นกลางต่อ รวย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 จัดรวยจัด ฮายารวยจริงแต่ tulen รวยกว่า อุ๊ย โดนดิต้นไม้ของพ่อ อันนี้ก็โดน ต้นไม้แรงสูงๆนี่แม่งน่ากลัวจริงนะทุกคนแม่งเล่นกันดุจัดเลย ชิงขีปะนี่ฟอร์เรน ไม่ อุ้ยฟิกเลยเหรอ เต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  ตีเหรอ เอาตายเลยเหรอไม่ตายมั่งเอาบูไปเพื่อน tulen เดี๋ยวนี้เขาออกไอ้กูนี่ฟอร์สการ์ดกันนะเล่นแบบสายถึกนะครับผม ไม่ damage เวอร์แล้วเมื่อก่อนต้องแบบเอโกนี่มงกุฎจอกอเวทอะไรเงี้ยก่อนนะเดี๋ยวนี้ไม่นะผมตัวนี้น่าจะบิน น่าใช้ทุกอย่างที่มีในการเคลียร์อยู่แล้วแหละ แต่เราก็หาตังค์ไปเรื่อยๆครับผม เวียดป่ามันเอาความได้เปรียบ แรงนี่พลาดทีเดียวแพ้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเล่นใจเย็นๆตายนะเนี่ยเซเนียล สวย ถ้าเอาไคผมว่ากรงเล็บเกมนี้ดีครับมันจะเป็นสลิกสติง ตีคน ปุ๊บหลบ อืมอืมตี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  tulen กูดุจัด damage น่าจะสี่สิบอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยยำตึงลำตึงลำตึงไอ้นุ่นตีล่างแล้ว ส่วนเราตีกลาง บินปะเนี่ยอุ้ยเชียแล้วโดนบินนั่นน่ะ เอาวะสู้วะต้นไม้โคตรถึก เพียนันติไปแล้วด้วย โอเค สวยสวย เซเนลหนึ่งห้านะครับผม ตรงนี้น่าจะมีฟอร์เรนมาปะ ใช่ปาดอกเช็คมาแล้ว แล้วผมมีเฮลกาสโลได้จนตายนะ แต่ผมไม่มีอันติว่ะถ้าฟอร์เรนมาลำช่ำผมก็แอบบาดเสียวอยู่เหมือนกันนะ อ๋อ ที่สำคัญมันมี zata ไงมันฆ่าผมได้นะครับผมเพราะงั้นใจเย็นๆถ้ามันดักดีๆแล้วเราเล่นมัวๆมันบินแบบตายครับผม เซเนลฟอร์เรนอยู่นี่ผมเล่นคนเดียวได้นะครับผม เฮ้ยโอ้โหมัน โอ้โหมันโหดมันโหดมากฟอร์เรนอ้าวดอกว่าวอย่างนี้ก็ลำเลยดีครับ จะตายแล้ว น่ากลัวกันจริงๆเชิงฟอร์เรนแรงนี่กูรีก่อนละ แล้วมันเอาต้นไม้กูตายเลย ไม่นะต้นไม้กอเลียสผมโดน zata แต่ zata มันบินฟรีด้วยแหละครับ เออ แมงเป้านิ่งไงตัวหนัก ลำห้า stack ชิวๆเลย ไปตีฟอร์เรน ลำเลย ใครต่อ ใครใครละ หืมฟิกไม่ได้ครับผมติดใบ สิบเอ็ดนาทีนะผมเงินทีมเราก็นำแค่สองพันนะ ไอตัวแบกมันคือเพนนะเนี่ยฝั่งนู้นอะ ต้องระวัง แล้วผมตายเพนง่ายด้วย ไม่มีทอย ไม่มีทอยก็อาจจะรับได้ระดับหนึ่งแต่เอา dark ก่อนละกันนะผมเอาความได้เปรียบหน่อย เอ๊ มีเหรอมีเรื่องเหรอ ผมคลายเซเนียลครับ อย่าเล่นด้วย ตายโอเค
แกไม่รอดแน่
เฮ้ยเพนเข้ากูอีกแล้วโอ้โห ยิงแรงจังสวยครับอ้อยมันตายสามตายสี่ เหลือฟอร์เรนตัวเดียวครับพี่ น่าจะไหวนะ ของน้อยเลยฟอร์เรน โอ้นี่ผมโดนเพนอีกแล้วอะครับท่านผู้ชม ตายเพนไม่พักเลย ได้เอ็นได้แล้วแหละ สามหนึ่งแต่ว่าอ้อยอ้อยตายก่อนปะเนี่ยอุ้ยโอเคหมดครับฟอร์เรนเอ้ยเชี่ยยังโอ้ยมันเกือบได้โชว์แล้วจะตีบ้านไหวไหมล่ะเนี่ยต้นโอ้โหรถสี่คันเหลือๆครับผมรถเกมนี้แม่งโหด ดูดิเดี๋ยวมันตีบ้านดิเอ็น ไอตัวเลนโหดจริงเกมนี้ เอาเรื่องเลยครับ เป็นเกมดุมาก อันนี้ก็คือ การผจญภัยใน rank Glorious อี พี สองนะผมในตำแหน่ง carry นะ ไหนดูซิมีเม็ดส้มเม็ดส้มเปล่าโอ้เจอฟอร์เรนเม็ดส้มนะครับผมแล้วก็เจอเพนเม็ดส้มนะครับตาเม็ดเขียวนะครับผมเอาทีมผมไม่มีเม็ดส้มเลยนี่หว่า มูลาดปาดหมูนี่ถ้าผมให้ผมเดานะน่าจะเป็นมูลาดเม็ดส้มนะชื่อชัดเจนขนาดนั้นนะผมก็มาดู damage ตอนจบเกมกันนะครับผมก็ผมก็ทำไปแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วน tulen นี่ก็ล่อไป สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเรียกว่าตึงจริงนะคนนี้โหดจัดเลยเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับการลุยโลก Glorious อี พี สองนะครับผมก็เรียกว่ารอบนี้ก็เจอฝั่งตรงข้ามเม็ดส้มถึงสองคนเลยนะครับผมจริงๆไม่เม็ดส้มก็ตึงเหมือนกันนะครับผมโดยเฉพาะคนที่เล่น zata แต่ว่า tulen ฝั่งผมนี่ก็เรียกว่าโหดมากนะครับผมเก่งจัดเลยนะครับผมโอ้ดูจากประวัติสกอร์เจ้าของ ไอ ดี นี่ก็แพ้เยอะนะฮะเรามาแก้ดาวให้เขานะครับผมและสายเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับทำอะไรกับโลก Glorious รอบหน้าดีนะ